สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศศิธร พะดี มีชื่อการเรียกว่าป่าปึ๊ ชื่อเล่นชื่อน้ององุ่น อายุ สิบเอ็ด ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านกลอสโล อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
วันนี้น้ององุ่นมาใครครับ
มากับคุณครูค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ
ไม่ได้มาค่ะ
อืม
เพราะต้องทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทำงานที่บ้านทำงานอะไรครับ
ทำไร่ทำสวนค่ะ
ครับ
ในบ้านเรามีทั้งหมดกี่คนครับ
เจ็ดคนค่ะ
แสดงว่าองุ่นมีพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้องห้าคนค่ะ
ห้าคนองุ่นเป็นคนที่
เป็นคนที่สามค่ะ
สนิทกันไหมครับห้าคน
สนิทกันค่ะ
แล้วตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันเจอกันทุกวันเลยไหมครับ
ไม่ค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่ชายคนกลางไปเรียนที่เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ
แล้วอีกอีกคนนึงฮะ
อีกสี่คนอยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วคนที่ไปเรียนที่เชียงใหม่ฮะเขาไปเรียนนานหรือยังครับ
ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ พอศึกปุ๊บไปเรียนเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ พอศึกคือหมายถึงว่าเขาบวชที่ไหนครับ
บวชที่วัดจองคำหลังจากบวชเสร็จแล้วก็ไปเรียนปั๊บเลยค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมพี่ชายถึงไปบวชล่ะครับ
เพราะว่าได้กินฟรีอยู่ฟรีเรียนฟรีค่ะ
อ๋อ แล้วพ่อแม่ที่บอกทำไร่นี่ทำไร่อะไรครับปลูกอะไรครับ
ปลูกผักผลไม้ค่ะ เช่นพริก เงาะลำไยส่วนมากจะปลูกไว้กินเองค่ะปลูกขายก็มีพริกอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
แล้วพริกที่ขายได้เนี่ยครับขายได้เท่าไหร่อะครับ
ขายได้ปีละครั้งค่ะ
ปีละครั้งเหรอ
ปีละด้วย
ครั้งละ
ครั้งละเจ็ดถึงแปดพันบาทค่ะ
ครับครับ
แล้วน้ององุ่นได้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้างไหมคะ
บางครั้งก็ไปช่วยบางครั้งก็ไม่ได้ไปช่วยค่ะเพราะว่าดูแลน้องอยู่ที่บ้านค่ะ
นั่นก็คือช่วยเหมือนกันไง
ใช่
มาถึงตรงนี้ พี่ๆยังเดาไม่ออกเลยว่าวันนี้น้ององุ่นจะมาโชว์ความสามารถอะไรคะ
ครับ
มาโชว์ภาษาอังกฤษค่ะ
ทำไมถึงชอบเรียนภาษาอังกฤษครับ
เพราะว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นครูภาษาอังกฤษเพราะอยากกลับมาสอนน้องๆที่นี่เพื่อให้เก่งเหมือนหนูค่ะ
โอ้ เก่งเหมือนหนูเลย
แล้วเกรดที่ได้เนี่ยครับ เกรดที่น้ององุ่นทำได้นะ ภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
ได้เท่าไหร่ครับลูก
ได้เกรดสี่ค่ะ
สี่เลยเหรอปรบมือสิครับรออะไรโอ้โห
เกรดสี่เลย แล้วที่นี่เสียค่าเทอมไหมฮะ
ไม่เสียค่ะ
เอาเรียนฟรีหมดเลย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ข้าวอ่ะข้าวมีกินไหม
ข้าวมีกินโรงเรียนจัดฟรีให้ทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลย แล้วอย่างนี้ เวลาไปโรงเรียนเนี่ยได้เงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ครับ
มากสุดห้าบาทค่ะ น้อยสุดก็ไม่ได้เลยค่ะ
เอาถ้าไม่ได้เลยเนี่ยเราทำไงอ่ะเราไม่มีตังค์ไปเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้เอาก็ไม่ได้ซื้อขนมค่ะ
อ๋อถ้าตังค์ที่ได้มาห้าบาทนี่ก็คือไปซื้อขนม
ค่ะ บางวันก็เอาไปฝากครูค่ะ
เหรอ แล้วตอนนี้ฝากครูได้เท่าไหร่แล้วครับ
สามร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วค่ะ
โอ้ยได้เยอะนะ
เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก
แล้วองุ่นมีวางแผนจะทำอะไรกับเงินที่เก็บไว้ได้คะ
เอาไปเรียนต่อค่ะ
อย่างนี้พอจบป หก เราต้องไปต่อยังไงที่ไหนคะ
เราต้องไปต่อเรียนเองค่ะ
ต่อเรียนเองนี่แปลว่าต้องเริ่มจ่ายค่าเทอมเองแล้วใช่ไหมคะ
ต้องเริ่มจ่ายค่าเทอมเองค่ะ
เราเคยบอกคุณพ่อคุณแม่ไหมว่าเราอยากเรียนต่อถึงชั้นไหน
เคยบอกค่ะบอกว่าหนูอยากเรียนต่อถึงปริญญาโทค่ะ
อืม
แล้วท่านตอบว่าไงคะ
ท่านบอกว่าคงไม่มีเงินส่งเรียนค่ะส่งเรียนน่าจะได้ถึงม สาม ค่ะ
อืม เอ้ย
ในเมื่อคุณพ่อคุณแม่บอกว่าท่านอาจจะไหวถึงม สาม แล้วหนูวางแผนว่าจะหาหาเงินยังไง
จะเรียนไปด้วยจะทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเองไปด้วยค่ะ
ดีมาก
แล้วเราคือยังไงก็อยากเรียน
ค่ะ
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ได้
ค่ะ
อืมเอาละฮะวันนี้พวกพี่รู้แล้วว่าองุ่นเนี่ยจะมาโชว์ความสามารถเรื่องของภาษาอังกฤษแต่ว่าความฝันแล้วฮะอยากได้อะไรครับองุ่น
ค่ะ หนูอยากได้อุปกรณ์เครื่องครัวค่ะเพราะว่าหนูชอบทำอาหารบ่อยแล้วอุปกรณ์เครื่องครัวที่บ้านหนูมันเริ่มเก่าแล้วค่ะ
ปกติใครเป็นคนทำกับข้าวให้คนในครอบครัวกินคะ
หนูค่ะบางบางครั้งแม่ก็ช่วยทำค่ะ
เมนูอะไรที่อร่อยที่สุดที่หนูทำคะ
เมนูข้าวเบอร์ค่ะ
อะไรนะ
ข้าวเบอร์ค่ะ
คือคืออะไรลูก
ก็คืออะไร
คือข้าวต้มแบบเขาจะใส่ผักด้วยใส่เครื่องปรุงด้วยค่ะ
อ๋อ
โจ๊กมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อืมไม่ใช่ด้วย อ่ะมา พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
และพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
องุ่นสวัสดีลูกท่านผู้การครับน้ององุ่นเนี่ยเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานเนี่ยหน้าที่หลักเขาคือดูแลความเรียบร้อยในบ้านแล้วก็ดูแลน้องๆครับวิธีที่จะบอกเล่าว่าชีวิตประจำวันขององุ่นเป็นอย่างไรเนี่ยง่ายที่สุดก็คือทีมงานตามไปถ่ายทำชีวิตมาเล่าให้กรรมการฟังครับเดี๋ยวไปชมภาพกันนะครับองุ่นลูกยืนข้างๆพี่ป๋องครับ
นี่ลูก
ท่านกรรมการครับเดี๋ยวจะพาไปบ้านน้ององุ่นครับอยู่ที่แม่ฮ่องสอนครับ ทีมงานครับขอสัญญาณภาพครับ นี่คืออำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ดูสิครับ
โอ้เฮ้ย
โอ้ยว้าว
นี่คือบรรยากาศที่บ้านน้ององุ่นครับต้องขึ้นไปบนเขาครับ
จริงๆเหรอ
บ้านน้องอยู่ไกลจากตัวเมืองนะครับประมาณหกสิบกิโลครับแต่ว่าเดินทางเนี่ยใช้เวลาร่วมๆสามชั่วโมงครับ
สวยจัง
นี่คือทางขึ้นบ้านน้ององุ่นครับ
โอ้โห อือหือ
บางช่วงก็ทางยังไม่ค่อยดีครับแต่ดูวิวครับ
โอ้ยวิว
นี่วิวพันล้านครับ
วิวสวยมากอ่ะ
นี่คือวิวพันล้านครับ ที่นี่แหละครับบ้านกลอเซโลครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน
รอเซโล
คือ บ้านของน้ององุ่นครับ องุ่นทำอะไรลูกตอนนี้
ไปหาผักค่ะ
ไปหาผักเนาะ
อืม
เรารู้ว่าอะไรกินได้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
ใครสอนหนูอ่ะ
เออเออ
แม่
อ๋อแม่สอนเนาะ
อ๋อ
แล้วนี่คือมาที่ลำธารนะครับ แล้วก็หยิบหินขึ้นมาโอ้
อะไรฮะ
ปู
มีปูครับ
อ๋อ
ได้ผักได้ปูเนาะ
ค่ะ
อืม
อ๋อแล้วนี่คือผ่าฟืนเนาะเราทำแบบนี้บ่อยไหมลูก
บ่อยค่ะ
ทุกวันไหม
ไม่ทุกวันค่ะ
นี่คือก่อไฟหุงข้าวเองเลยอ่ะ
อ๋อนี่คือนี่คือหม้อใช่ไหมลูก
ค่ะ
โอ้หม้อดำแล้วเนาะแล้วนี่คือเอาปูมาหักหักใช่ไหมลูก
อ๋อ
ค่ะ
แล้วต้มลงไปเนาะ ตอนนี้ใส่ผักผักพวกนี้คือเราปลูกเองแล้วก็ขึ้นตามธรรมชาติ
ขึ้นตามธรรมชาติ
อ๋อ
อ๋อ
ใส่พริกนะครับ มันเหมือนน่าจะเป็นแบบคล้ายๆแกงอะพี่
อ๋อเหรอ
นี่น้องเราเนาะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ สี่ขวบค่ะ
สี่ขวบโอ้นี่คนเล็กคนหนึ่ง
ค่ะ
คนเล็กกี่ขวบลูก
อืม
โหเลี้ยงเองเลยอะ
เจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือน
โอ้โห
เนี่ยครับต้องดูน้องครับหน้าที่องุ่น
เออ
แล้วน้องเล็กด้วยนะครับเจ็ดเดือน
เฮ้ยน่ารักนะ
อ้าว
เนี่ยครับวิถีชีวิตที่
วิวพัน
องุ่นทำเป็นประจำ
น่ารักมากลูกเก่งมากครับ
เก่งมากสิบเอ็ดเองอ่ะ
ก็คือเป็นพี่สาวที่คอยดูแลน้องแล้วก็พออยู่ในบ้านก็ต้องเปรียบเสมือนเป็นแม่อีกคนนะครับทำอาหารดูแลทุกอย่างแล้ววันนี้หนูจะทำอาหารให้กรรมการชิมด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
อาหารเมนูหนูชื่อว่าอะไรลูก
ข้าวเบอะกับไข่เจียวค่ะ
ข้าวเบอะกับไข่เจียว
เอาแล้ว
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราทำโชว์กันตรงนี้เลยครับ
ได้ครับ
ทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์เลยครับ
คืออะไรข้าวเบอะ
เหมือนข้าวต้มอ่ะ
ผมว่าข้าวต้มอ่ะโอ้โห
ข้าวเบอะกับไข่เจียวใช่ไหมลูก
ค่ะ
แสดงว่าหนูจะทอดไข่เจียวด้วย
ค่ะ
อุปกรณ์เยอะมากเลยนะ
อ๋อทำเป็นเตาอย่างนี้เลยเหรอครับเป็นเตาแบบ
โอ้นี่ใช้ฟืนเลยเหรอลูก
ค่ะ
ท่านผู้การครับใช้ฟืนครับ
โอ้โห
ไม่ใช้แก๊สนะครับอ๋อเพราะหนูไม่เคยใช้แก๊ส
ค่ะ
อ๋อ
เขาไม่เคยใช้แก๊สครับ
เขาไม่คุ้น
ปกติรายการเราใช้แก๊สนะครับเพราะว่ามันให้ความสะดวกกับกับคนทำแต่ว่าน้องไม่คุ้นครับ
ให้ให้เหมือนกับที่เขาทำที่บ้าน
เราเลยใช้เป็นฟืนครับนี่เขาเติมฟืนเองเลยครับ
มีความมีความโตกว่าวัยนะเหมือนกับความผู้ใหญ่อะ
โอ้
อันนี้อะไรอะจ๊ะ
เอาเอาตะแกรงแล้ววางหม้อ
แสดงว่าเหมือนข้าวต้มใช่ไหมฮะ
ปกติก็ต้อง
หม้อมันเล็ก
อ๋อมันเป็นเพราะหม้อเล็กใช่ไหมลูก
ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นมันมันหล่น
อ๋อมันจะหล่นลงไปข้างในอ๋อเข้าใจแล้ว
คุณไม่รู้หรอกคุณไม่เคยไปแคมป์
ไม่เคยไม่เคยฮะ
อ๋อพี่สายแคมปิ้งอ่ะ
ใช่ฮะ
นี่เนี่ยเหมือนข้าวต้ม
เราควันจะเต็มสตูเลยนะ
ใช่
คือตอนนี้เนี่ยครับหม้อดำแล้วครับควันเยอะนิดนึงครับ
แสดงว่าต้องอร่อยนะนี่ใส่อะไร
ไม่มันต้องมันต้องเหมือนที่เขาทำอยู่ที่บ้าน
คือ
ก็เป็นแบบนี้แหละ
ที่บ้านหนูไฟแรงแบบนี้ไหมลูก
แรงแบบนี้
อ่าแรงแบบนี้เนาะหมูใส่เลยน้ำไม่ยังไม่เดือดก็ใส่ได้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
แน่ใจนะลูกนะน้ำยังไม่เดือดนะลูก
ค่อยใส่ได้เดี๋ยวก็เดือดปิด
อ่าปิดฝาหม้อ
กระทะที่สองนี่ทำอะไรฮะไข่เจียว
ค่ะ
นี่พัดนิดนึงฮะให้ไฟได้ความร้อน
พัดทีเดียวขึ้นเลยอ่ะ
ทำเป็นหมดเลยทุกอย่าง
กี่ใบครับน่ะ
สามใบค่ะ
พอเหรอฮะ
ควรจะพอ น้องบอกควรจะพอ
โอ้โห
พอดี
เสียงดี
ดูท่านิด
เฮ้ยเก่งนะใช้ได้หน้าตาน่ากินเขามีบี้เขามีบี้นี่ไง
เราเรากดเพื่ออะไรลูก
กดเพื่อให้มันสุก
อ๋อให้โดนความร้อนให้สุกเนาะนี่เขาหั่นเหรอครับเนี่ย
เออให้เท่าๆกันนะ โอ้โหหอมเลย
โอ้มีคนหนึ่งได้ชิ้นใหญ่ครับ
อันอันไหนฮะ
มีเนี่ยสุดท้ายนะครับชิ้นใหญ่ครับ
โอ้ย
โอ้โห
ต้องเล่นเกมอะไรไหมฮะว่าใครจะได้ชิ้นใหญ่
ไม่มีเกมแล้วพี่ได้กินหมดครับข้าวสุกหรือยังเนาะ อ้าวนี่นี่นี่ครับ ก็คือข้าวต้มแล้วมีหมูอยู่ครับตอนนี้ครับ แล้วก็เริ่มใส่เครื่องเพิ่มครับ
เขาเรียกอะไรลูก
ยอดฟักทองค่ะ
คล้ายๆยอดฟักทองอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อะไรลูก
หน่อไม้ค่ะ
โอ้นี่หน่อไม้ครับ
อุ้ย
เครื่องเครื่องเขาเยอะมากครับ
โอ้
มีหน่อไม้ด้วย
อ๋อเขาต้มคือหมายว่าน่าจะแบบเปิดคือแบบ
คล้ายๆคล้ายๆทรงทรงเครื่องด้วย
เมื่อไหร่จึงจะเสร็จลูกดูจากอะไรครับ
ดูจากผัก
ดูจากสีผักนะลูกอ่า
ว่าต้องให้ผักสุก
อีกเป็นชั่วโมงไหมลูก
ไม่ค่ะเดี๋ยวใกล้สุดแล้ว
ใกล้แล้วเนาะ อุ๊ย ใส่นี้ด้วยเหรอลูก
ค่ะ
มะกรูดปะ
ค่ะ
ใบมะกรูดครับ
โอ้มันเหมือนต้มยำนะ
โอ้นี่ดูเป็นสมุนไพรมากนะ แต่มันจะดูแห้งๆอ่ะดูขลุกขลิกจริงๆ
มันเหมือนข้าวต้มแห้ง
เหมือนโจ๊กแห้งพี่โจ๊กแห้ง โอ้โหดูความเดือดครับ
โอ้ย
ดูความเดือดโอ้โหหอมมาก
เฮ้ยถึงนี่
หอมมากเอาละครับเสิร์ฟเลยครับช้อนเสิร์ฟกรรมการผมด้วยนะผมเสิร์ฟไข่ก่อน อ่าประมาณนี้ลูก
นิดหน่อย
อันนี้ของพี่พี่โตนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
ขอพี่หอยเอาเอาทั้งถ้วยเลย
เอาทั้งถ้วยสิมา โอเค
ทีมงานครับพี่ซุปรบกวนเก็บข้าวด้วยครับ นี่ดูน้ำใจน้องผมนี่ดูน้ำใจน้องผมยกตามทีมงานน่ะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหดูสิครับ
ใจ
โอ้โหช่วยยกให้เลยครับทางนี้ลูกยืนตรงนี้ลูกเออ
อืม
โอ้นี่ควันฉุยเลยฮะ
มันเหมือนมีน้ำพริกด้วยอ่ะ
แต่กินโอเค
แล้วมันเหมือนแบบแบบ
กินโอเคกินโอเค
ต้มยำ
กินโอเค มันออกแบบเหมือนมีความเป็นต้มยำนิดๆน่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอทานกับไข่เจียวฮะผมว่ามันมันพอดี
เลย
มันพอดีกัน
มันจะมีมีรสชาติก่อนนิดนึงครับ
มีรสชาติอร่อย
กรรมการพูดพร้อมกันว่าข้าวเบอร์ของน้องนั้น
อร่อย
ทีมงานครับรบกวนเก็บข้าวเบอร์ด้วยครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจภาษาอังกฤษครับ องุ่นลูกเดี๋ยวเราจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษขึ้นบนจอนี้สามสิบคำ
ค่ะ
ในนี้ครับ มันมีคำถูกกับคำผิดปะปนกันอยู่ หนูมีเวลาดู ยี่สิบ วินาที
ค่ะ
แล้วต้องบอกได้ว่ามีคำผิดกี่คำ
ค่ะ
แล้วคำผิดเหล่านั้นนะครับหนูต้องแก้ให้เป็นคำที่ถูกต้องด้วย
ค่ะ
กรรมการครับเราลองพยายามดูนะครับเอาเท่าที่เราคุ้นชินว่าจะได้สักกี่คำ
อืม
เอาหุ่นพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
นี่คือภารกิจสุดท้ายครับ ทีมงานครับพี่ซุปขอโจทย์ครับ เริ่มครับ จับเวลาแล้วนะครับ โอ้ยผมสารภาพเลยผมดูไม่ทัน
ผมดู
ผมผมเห็นสามคำหนูได้กี่คำลูก
ห้า
ห้าคำเดี๋ยวให้หนูดูอีกครั้งลูก ทีมงานครับพี่ซุปขอสิบวินาทีครับ เอาหมดลูกให้เพิ่มอีกสิบวิ
ค่ะ
เอาให้ชัวร์ๆทีมงานครับพี่ซุปขอสิบวิครับ และโจทย์มาอีกครั้งครับ
แปด
หมดเวลาครับ เอาหุ่นลูกหนูคิดว่าหนูเจอคำผิดกี่คำลูก
หกคำ
หกคำ พี่ป๋องเจอไหมครับ
ไม่เจอครับ
ไม่เจอ พี่หอยเจอไหมครับ
สิบแปด
สิบแปดคำพี่โตกี่คำครับ
หกคำครับ
พี่โตเจอหกคำเหมือนกัน หกคำที่ว่าเนี่ยมีเลขอะไรบ้างลูก
มีเลขสามเลขหก เลขแปดเลขสิบสี่ เลขยี่สิบสองเลขยี่สิบแปดค่ะ
ทั้งหมดคือหกคำนะครับ ทีมงานครับขอเฉลยครับ
อืม
สาม หก แปด สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบแปดถูกต้องครับ
โอ้เก่งมาก
ความยากต่อไปคือตรงนี้ครับ แก้ไขคำผิดให้ถูกครับ เริ่มจากหมายเลขสามลูกที่ถูกต้องยังไงลูก
G R A P E ค่ะ
G R A P E
เกรปองุ่นค่ะ
เกรปองุ่นพี่โตครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ คำที่สองครับหมายเลขหกครับ แจ็คฟรุตใช่ไหมลูกคำนี้แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าขนุนค่ะ
ขนุนนี่สะกดผิดอยู่ใช่ไหมลูกที่ถูกต้องสะกดไงครับ
J A C K F R U I T ค่ะ
แจ็คฟรุตต้องมี C เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับทีมงานเฉลยครับ ถูกต้องครับ คำที่สามเนี่ยคำนี้แปลว่าอะไรลูก
ปฏิทินค่ะ
ปฏิทินเขาผิดตรงไหนลูก
ผิดตรงที่ C A L E N D A R ค่ะ
เปลี่ยนจาก R เป็น L ใช่ไหมลูก Calendar ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถูกต้องครับ หมายเลขสิบสี่ลูกคำนี้อ่านว่า
Towel
แปลว่าอะไรลูก
ผ้าขนหนู
ที่ถูกต้องยังไงลูก
T O W E L ค่ะ
ตัด L ตัวหนึ่งนะใช่ไหมครับ ถูกต้องครับอีกสองคำลูกอีกสองคำครับ
Announce ประกาศ A W N O U N C E ค่ะ
ตรงนี้คือต้องสลับ U กับ N นะครับใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ คำสุดท้ายครับ คำนี้อ่านว่า
education การศึกษา E D U C A T I O N ค่ะ
ตรง O เปลี่ยนเป็น U นะ education นะครับใช่ไหมครับ ถูกต้องครับถูกทุกข้อครับโอ้โห
เก่งมาก
น้ององุ่นของเราจากแม่ฮ่องสอนครับเก่งมากลูก
เก่งมากลูก
ที่กลางเวทีเลยครับทีมงานครับรบกวนด้วยครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับน้ององุ่นทั้งสามท่านครับวันนี้รู้สึกยังไงกับน้ององุ่นครับ
องุ่นเป็นเด็กที่ใฝ่เรียนจริงๆ ถึงแม้คุณแม่บอกว่าเออมีมีเงินส่งแค่มสามแค่นั้นเองแต่เขาก็ยังบอกว่าเขาจะเรียนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอะไรก็แล้วแต่อันนี้มันเป็นหัวใจที่ดีมากเพราะว่าสิ่งที่ทำให้ให้เราเนี่ยชีวิตดีขึ้นคือการเรียนจริงๆขอให้น้องสมดังตั้งใจพี่เชื่อว่าน้องจะได้เป็นครูแล้วก็กลับไปสอนเด็กๆในหมู่บ้านของน้องนะครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านเนี่ยองุ่นคือคนที่ดูแลทุกอย่างครับหน้าที่หลักอย่างหนึ่งของเขาก็คือการทำอาหารเลี้ยงน้องแล้วก็ดูแลคนในบ้านครับสิ่งที่น้องอยากได้คืออุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวครับเพราะว่าตรงนี้ที่บ้านที่มีอยู่เริ่มไม่สมบูรณ์แล้วนี่คือความฝันขององุ่นครับทั้งสามท่านครับ
พวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
องุ่นลูกความเป็นเด็กรักดีของหนู ความเป็นเด็กรักเรียนของหนูและความเป็นพี่สาวที่ดีของหนูเนี่ยพี่ซุปแจ้งเรื่องเหล่านี้ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบแล้วพอท่านทราบว่าหนูอยากได้อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเพื่อทำอาหารเลี้ยงดูคนในบ้านนะครับผู้ใหญ่ King Power บอกว่าได้เลยจัดเต็มเพื่อหนูครับและให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับลูกครับหันไปมองด้านนั้นลูก เดินหน้าสามเก้าลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้ององุ่นจาก King Power ครับ
โอ้โหครบชุด
ชุดใหญ่เลย
องุ่นพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เอามือลงก่อนครับแล้วก็หันมามองได้แล้วครับ หนูรู้จักทั้งหมดใช่ไหมลูก
ค่ะ
รู้จักใช่ไหมลูกอันนี้คืออะไรลูก
ครบค่ะ
ครกกับสากนะครับนี่มีทัพพีตะหลิวช้อนนะครับชามจานหม้อต้มน้ำนะครับกาต้มน้ำมีเขียงนะครับมีกระทะแล้วก็หม้อขนาดต่างๆกะละมังไม่ใช่แค่นี้นะลูกมีงบประมาณเพิ่มเติมไปด้วยเผื่อหนูซื้ออะไรเผื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งหมดที่มอบให้ลูกวันนี้จาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
เย้
องุ่นลูกอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดหรืออยากพูดกับใครลูก
ขอพูดกับพี่เบลค่ะ
พี่เบลคือพี่ทีมงานที่ทำข้อมูลเขาครับ อ่ะพี่เบลพี่เบลพี่เบลขึ้นมาหน่อยลูกพี่เบลขึ้นมาหน่อยผมก็ไม่เคยเจอใครที่อยากพูดกับทีมงานนะ
อ๋อ อ๋อรู้แล้วทำไมเขาถึงไดผมมาอ๋ออ๋อ
โอ้โห
อ๋อเข้าใจแล้ว
เอาพี่เบลน้องอยากพูดด้วย
อ๋อโอเคโอเค
ปกติเด็กๆจะพูดกับครูกับพ่อแม่กับคนในครอบครัวแต่วันนี้หนูอยากพูดกับพี่เบลใช่ไหมลูกอ่ะหนูเชิญเลยลูก
ใช่ใช่
หนูรู้สึกอยากจะขอบคุณพี่เบลมาก ขอบคุณมากๆค่ะ
หนูรู้สึกยังไงกับพี่เบลลูก
รู้สึกดีใจ ที่พี่เบลไปหาหนูไปทำตามรายการหนูแล้วก็อยากจะขอบคุณรายการ Super Ten อยากจะขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่วันนี้ให้หนูมายืนถึงจุดนี้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
องุ่นลูกตรงนี้คือสิ่งที่หนูอยากได้เนาะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีความฝันอีกอย่างหนึ่งคือหนูอยากเรียนให้สูงใช่ไหมลูก
ค่ะ
ที่น้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ส่งถึงม สาม เพราะว่าการศึกษาครับเราเราเรียนฟรีถึงม สาม พอจะเริ่มเลยม สาม เนี่ยก็จะเริ่มยากขึ้น แล้วหนูเคยคิดไหมลูกว่ามันมันมันอาจจะอาจจะไม่ได้เรียนเพราะว่าที่บ้านอาจจะไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้เรียนหนูทำยังไงลูก
ก็ต้องช่วย พ่อแม่ทำงานค่ะ
แต่ถ้าเราได้เรียนมันก็ มันก็ดีกว่านะ
ค่ะ
มันก็ดีกว่าท่านผู้การครับนี่คือความคิดของเด็กที่อยากจะเรียนนะครับแล้วเราก็มองว่าเราจะช่วยน้องยังไงได้บ้างกับเด็กที่รักเรียนขนาดนี้นะครับเราจึงแจ้งเรื่องของน้ององุ่น ไปที่ผู้ใหญ่ King Power ซึ่งที่ King Power ครับเรามีมูลนิธิชื่อว่าวิชัยศรีวัฒนประภาซึ่งมูลนิธินี้ครับเขามองหาเด็กดี เด็กกตัญญูแต่อาจจะมีอุปสรรคเรื่องการเงินในครอบครัว ผู้ใหญ่ King Power ตามหาเด็กเหล่านี้ครับ
ค่ะ
เพื่อจะบอกว่า น้ององุ่นลูก
ค่ะ
หนูไม่ต้องกังวล หน้าที่ของหนูคือเรียนลูก จบม สามเนี่ย หนูยังไม่ต้องทำงานลูก เพราะผู้ใหญ่ King Power ฝากบอกว่า ไม่ว่าหนูอยากจะเป็นอะไรในอนาคตนะลูก วันนี้หนูอยากเป็นครู แต่ถ้าหนูเปลี่ยนใจ หนูอยากเป็นพยาบาล เป็นหมอ วิศวกร สถาปนิก นักการเงิน นักธุรกิจอะไรก็ได้ อย่ากังวลเรื่องทุนการศึกษา เพราะมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภา จะส่งหนูเรียนจบปริญญาตรีลูก
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณ King Power จริง โอ้ย
องุ่นลูก อุปสรรคเรื่องทุนการเรียนไม่ใช่ปัญหาแล้วนะลูก มูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาดูแลหนูลูก หน้าที่หนูมีอย่างเดียวลูก หนูต้องเรียนให้ดีให้ผ่านเกณฑ์
ค่ะ
หนูต้องสู้นะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามีคนถามหนูว่าหนูเรียนจบปริญญาตรีได้ไหมหนูจะตอบว่า
ได้ค่ะ
เพราะอะไรลูก
เพราะหนูจะสู้ค่ะ
องุ่นลูกทางนี้ลูก มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อและแม่ลูก หนูอยากจะบอกอะไรกับพ่อแม่พูดผ่านกล้องนี้ได้ลูกเชิญลูก
หนูรักพ่อกับแม่นะคะพ่อกับแม่ไม่ต้องเป็นห่วง หนูจะตั้งใจเรียน พ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงเรื่อง ทุนการศึกษา หนูจะเป็นเด็กดีหนูได้เรียนแล้วนะคะหนูรักพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ King Power ต่อจากไปนี้หนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีค่ะ จะสู้ต่อไปค่ะ
ท่านกรรมการครับวันนี้เป็นอีกวันที่พวกเราภูมิใจนะครับและนี่คือว่าที่เด็กที่เรียนจบปริญญาตรีคนต่อไปของเรานะครับน้ององุ่นจากแม่ฮ่องสอนครับ
เก่งมาก
ดีใจด้วยนะลูกนะดีใจด้วยนะลูกดีใจด้วย
โชคดีนะ
เขาเขาจริงแบบเด็กน้องเขาแบบ
หนูจะไม่ลืมกรรมการทุกท่านเลยนะคะ
น่ารักมากครับลูก
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะ วิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
คุณผู้ชมครับมีข่าวดีสำหรับน้องๆเยาวชนที่มีความประพฤติดีมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาได้มอบโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วครับสำหรับน้องๆที่ต้องการเรียนต่อชั้นม หนึ่ง ม สี่ หรือปวช หนึ่ง น้องๆที่สนใจสามารถส่งใบสมัครขอรับทุนการศึกษาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างหรือที่แฟนเพจ ซูเปอร์เทนซุปเปอร์จิ๋วได้เลยครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ